พระพุทธเจ้านี่เนี่ย
ผู้นี้รู้จักบ่นี่
บ่เลยค่ะ
นี่ผู้นี้
บ่ฮู้จักค่ะ
คนบ้านไหนนี่
บ่ฮู้จักแล้วค่ะเจ้าเพิ่นอยู่บ้าน
นี่แม่
นั่นแหล้ว
คนบ้านไหนนี่
แล้วเจ้าเพิ่นอยู่บ้านไหน
ฮะ
หลวงปู่ก็บอกตัวเฉลยเลยเจ้า
คนบ้านไหน
บ้านเพิ่นเนาะ
นี่แม่นี่แม่
จักบ้าน
คนบ้านไหนนี่
จักบ้านเพิ่นไม่ได้ตรวจคือ
คนอยู่บ้านไหนประเทศไหน นี่แม่
แม่
แม่นเพิ่นคือลำไรแท้
ลูกผู้ใดเนี่ย
บ่นั่น แต่ว่าลูกไปเด้ลูกพระพุทธเจ้ากันเด้อ เลยกันนะ
ธนาลูกสุทโธทนาที่เรียกหามายานี่ คนเกิดอยู่ไสเกิดอยู่ไสเนี่ย เกิดอยู่ไส บอกแม่เกิดอยู่ไส
โอ้ยเกิดแต่พวกขา
นาเกิดอยู่ไส
หลวงพ่อเอ้ย มายา
นี่เมี่ยงทวาหา นี่กบิลพัทนี่กหังเกิดอยู่กหังเนี่ย
โอ้
คนอายุ10 20 ปีคนได้เนี่ย คนเอาเมีย คนได้ลูกลูกคือว่าจะได้ลูกคน ลูกคือหยัง
โอ้ยพวกขาเปิดหาเพิ่นจักแล้วเนาะ
ต้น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  เรียนหุ่นอย่างเนี้ย ล่าหุ่นหุ่นต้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 นหุ่นเนี่ย เนี่ยกำลังนอนอยู่
เฮาก็บ่ฮู้จักเลย
นอนอุ้มเนี่ย ไอ้ที่นอนอยู่ ไปพ่อบ่ หนีเลย ย่างออกไปนั่ง จากพระราชวัง ใจที่ขาดเคยทอดลูกเคยทอดผีเนี่ยก็จะ มาเอง มันเบิ่งก็ข้างเอง ตีเลยบ่อย ฉันเอารถมาเอามา ฉัน นั้นมันรถมา คือลำปางนี่แม่มาเป็นรถอยู่ทางหลังนี่แม่คือแขกเขามีจังสัน มีจังสันเลยเขาลงรถ ลงรถใจแล้วก็ขี่รถมาเขานั่นน่ะมีแต่รถมาประเทศเขาเนี่ย มาเป็นแต่แกทั้งแต่เป็นเจ้าเกียรติเนี่ยหังมันรถมา ขี่รถมาเขารับจ้างจังสันอีกอยู่สูงมือนี่ล่ะ เลยขี่หนีไปตัว ให้บักสันบักสันเป็นลูกจอกพอน โอ้ยอย่าโว้โว้หรือว่าได้สันจะหันดอก
โอ้ย หลวงพ่อเอ้ยมันสวยแล้ว
ไปเรียนหนังสืออยู่6 ปี ไปจมไปนั่งนะโมน้ำมันน้ำมันนะโมน้ำมันน้ำมันนะโมนะโมน้ำมันน้ำมันน้ำมันนาปะระกะจาปะสามานาปะตาจะปะสะปะน้ำมันน้ำมันน้ำมัน6 ปีนี่